เรามาดูที่ sashimi กันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากข้าวตังปลา salmon ซอสทาท่านะครับ มันจะเป็น salmon ที่คลุกมาดังนั้นสีมันจะเข้มๆหน่อย ยังไม่เคยเห็นในบุฟเฟ่ร้านไหนนะครับ ที่มี sashimi สาหร่ายพวงองุ่นอันนี้ให้ด้วยแล้วก็มาเยอะมากเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel laitang ครับ ช่องของคนชอบกิน วันนี้เราอยู่กันที่ Crystal เอส บี ราชพฤกษ์นะครับ อันนี้อยู่ชั้น สาม กับร้านบุฟเฟ่ okami นะครับ เป็นร้านบุฟเฟ่ที่เป็นหมาจิ้งจอกญี่ปุ่นนะฮะ วันนี้เราเป็นคลิปไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ เราเสียเงินมากินเองปกตินะฮะ บุฟเฟ่นะครับจะเป็นราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บวกนะครับ ถ้าเพิ่มชาเขียวก็เพิ่ม สี่สิบ บาท ถ้าเป็นบุฟเฟ่เบียร์ด้วยก็ เก้าสิบเก้า บาท มีเวลากิน หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ นาทีนะครับ เขาบอกว่าเขาใช้วัตถุดิบคุณภาพดีดังนั้นถ้าเหลือปรับจริงเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณภาพเป็นไงบ้าง sashimi จะมีโดยทั่วไปเป็นปกติซาบะเขาจะ burn มาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นปลาอาจิที่มีเพิ่มเข้ามาจะเป็น sashimi สาหร่ายพวงองุ่นพวกนี้นะครับแล้วก็มีเป็น à la carte ได้ด้วยนะฮะหมึกก็จะเป็นทั่วไปปลาเงินนะครับปลาซูซูกิแล้วก็จะมีปลากระพงที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นกุ้งแช่เบียร์ salmon นะครับอันนี้มากิปกติพวกซูชิหน้าต่างๆนะครับคานิมิโซะจะมาเป็นซูชินะครับแล้วก็มีอุนางิด้วยนะฮะแล้วก็ปลาหลายๆอย่าง อันนี้ก็จะเป็นเซตนะครับโลต่างๆนะครับในรูปก็จะมี สามสี่ ชิ้นเนี่ยแหละนะครับ ก็จะเป็นหลายๆแบบนะครับมีโรหมึกสายด้วย อันนี้ก็เป็นเมนูหน้าแรกนะครับมีเตมากิปูนิ่มแล้วก็จะมีพวกเทปันนะครับเป็นพวกครัวร้อนแบบนี้เป็นพวกยากิพวกย่างสลัดต่างๆนะฮะแล้วก็มีข้าวตังปลา salmon ซอสทาท่าพวกนี้จะเป็นเมนูแปลกๆนิดนึงนอกจากนั้นก็จะเป็นพวกทอดลองกด pause แล้วก็ดูได้นะครับเป็นพวกยำต่างๆพวกนี้แล้วก็เป็นข้าวหน้าตอนนี้ของที่สั่งไปก็มาเสิร์ฟเต็มโต๊ะแล้วนะครับใช้เวลาไม่นานมากมีลูกค้าก็ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านตอนนี้เป็นวันธรรมดาตอนกลางวันการตกแต่งร้านนะครับเขาก็จะมีพวกนี้นะฮะกระดาษให้เราติ๊กนะครับแบบนี้ให้เราติ๊กสั่งได้แล้วก็ตะเกียบที่นี่นะครับจะใช้ตะเกียบแบบฉีก อ่าเขาจะมาเสิร์ฟวาซาบิก้อนเบอร์เรอร์แบบนี้ <coughs> เผ็ดที่ลิ้นเผ็ดที่คอเลยขึ้นช้าๆช้าๆนะครับแต่ว่าก็ขึ้นแล้วก็พอขึ้นสุดก็หายไปเร็วมากชาเขียว ความหอมมีเป็นหอมแบบข้าวคั่วแต่ว่าไม่ได้หอมฟุ้งนะครับแต่หอมอยู่ครับอันนี้คือเมนูชีสทอดหนึ่งที่จะมาสองชิ้นแบบนี้เดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนนะฮะ อืมก็อุ่นๆนะครับมันวางมาสักพักแล้วแล้วก็ทอดข้างนอกไม่ได้อมน้ำมันมากเท่าไหร่นะครับเสิร์ฟมากับซอสมะเขือเทศแบบนี้ จะเป็นความมันๆเค็มอ่อนๆถ้าไม่รู้สึก อันนี้เป็นครีบปลากระเบนเนาะครีบปลากระเบนย่างนะครับชิมเปล่าๆก่อน เหนียวเคี้ยวไปสักพักหอมแล้วมีรสหวานเพิ่มเข้ามารสหวานจะค่อยๆเข้ามาในปากความหอมจะมาก่อนแล้วรสหวานจะมาปิดท้ายแล้วตอนหลังก็หวานเลยนะ กินได้เรื่อยๆเลยข้าวตังปลา salmon ซอสทาท่านะครับมันจะเป็น salmon ที่คลุกมาดังนั้นสีมันจะเข้มๆหน่อย ข้าวตังกรอบแต่กรอบไม่สุดนะเจือเหนียวนิดนึง salmon นุ่มละลายไปเลยเพราะว่ามันสับมาใช่ไหมพอเขาสับมาเนี่ยมันจะรสชาติแบบนุ่มๆละลายไปแล้วมันมีความนุ่มนวลของไข่ด้วยแล้วมันจะเป็นรสชาติแบบคล้ายๆเปรี้ยวกึ่งเค็มที่อ่อนๆจากซอสที่เขาหมักมามีกลิ่นต้นหอมแต่ให้ salmon มาเยอะนะคือ à la carte ก็คุ้มอะ เรามาดูที่ sashimi กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเริ่มจากหมึกอีกะเลยนะฮะ โอ้ นี่คือหมึกอีกะนะครับ ชิมโชยุนิดนึง อืมเป็นหมึกที่มีกลิ่นเลมอนมีความเด้งของตัวปลาหมึกมีความเมือกเมือกนิดนึงแต่ชิ้นเนี่ยเด้งนะครับเด้งมากปลากระพง sashimi ปลากระพง อืมเนื้อแน่นแน่นเลยอ่ะไม่ร่วนนี่อันนี้จะเป็นปลาซูซูกิคือสีเขาจะขาววายมาก อืมอืมต่างกันจริงๆซูซูกิกับกระพงอ่ะปลาซูซูกิอ่ะเนื้อจะนิ่มกว่ามีกลิ่นนิดนึงแต่เนื้อจะนุ่มไปเลยดูภายนอกสีมันคล้ายกันก็จริงนะแต่ว่ารสชาติเนื้อสัมผัสไม่เหมือนกันเลยอ่านี่คือปลาอาจินะครับสีจะค่อนข้างเข้มหน่อยปลาอาจิเนี่ยถ้าเกรดดีๆเนี่ยร้านโอมากาเสะเนี่ยชอบใช้เป็นซูชิคำหนึ่งเลยนะ
ความเนื้อแน่นกว่า
อันเนี้ยเนื้อแน่นเด้งแต่เนื้อจะเบากว่ากระพงมีรสชาติที่เข้มข้นพอๆกัน ไข่หวาน ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือสั่งมาเป็นอย่างละหนึ่งที่นะครับตัวไข่หวานเนี่ยจะค่อนข้างเป็นโพรงเป็น layer ที่แยกจากกันนิดนึงนะฮะแล้วก็หยุบๆด้านนอกแบบนี้ รสชาติจะหวานอ่อนๆมาดู salmon ที่นี่ลายสวยมากเลยนะครับ ดูลาย salmon อืม เย็นเนื้อนุ่มแน่นแล้วก็เด้งรสชาติเข้มข้น วาซาบิที่นี่ขึ้น แล้วก็มี sashimi อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่เคยเห็นในบุฟเฟ่ต์ร้านไหนนะครับที่มี sashimi สาหร่ายพวงองุ่นอันนี้ให้ด้วยแล้วก็มาเยอะมากเลยนะครับมากับน้ำจิ้มซีfood เดี๋ยวต้องชิมเปล่าๆก่อน ถ้าใครเคยกินสาหร่ายพวงองุ่นจะรู้ว่าพอเคี้ยวเข้าไปตอนแรกมันจะยังไม่มีรสชาติแล้วมันจะเหมือนเคี้ยวอะไรที่เป็นเม็ดเม็ดเม็ดเล็กๆแล้วมันจะแตกทีเดียวเยอะๆเป็นแถวเลยแล้วมันก็จะมีความเป็นเมือกกระจายออกมานิดนึงสุดท้ายมันจะตบด้วยรสเค็ม แล้วก็เขาจะกินกับน้ำจิ้มซีfood กัน อืมดีดีดีน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดเผ็ดมาที่หลังนะแต่รสชาติและกลิ่นความเป็นซีฟู้ดมันขึ้นมาก่อนแต่เผ็ดตบท้ายมันได้ความไทยมากๆจริงๆสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่น่าจะอ้วนนะครับเพราะว่าแคลอรี่มันน้อยมากแต่สิ่งสำคัญคือเนื่องจากเป็นพืชน้ำมันเติบโตในทะเลใช่ไหมดังนั้นเนี่ยโซเดียมและเกลือมันจะเยอะมากเพราะว่าตัวของเขาอ่ะมันมีรสเค็มมากๆเลยถ้ากินเยอะๆดังนั้นเขาเลยต้องตัดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้
ไม่ออกไหมว่าเดี๋ยวจะไม่
ไม่เหมาะกับกินเพื่อลดน้ำหนักอันนี้เป็นเตมากิปูนิ่มนะครับเตมากิก็คือข้าวห่อสาหร่ายรูปกรวยแบบนี้มีปูนิ่มมีไข่หวานมีแตงกวาปูอัดข้าวจับดูนะครับข้าวเนี่ยมีแค่ตั้งแต่ข้างบนจนถึงนิ้วโป้งแค่นั้นเองไม่ได้เยอะมากเตมากิเนี่ยควรสั่งคนละชิ้นเพราะว่ามันแบ่งไม่ได้
ห้ามตอบออก กลัวมากจริงๆเรากินหนึ่งคำบ้าบอ
อืม สาหร่ายเหนียวทุกอย่างมันรวมกันเป็นอันเดียวกันหมดเลยมันมีความกรุบนิดๆของแตงกวามาเสริมกับความนิ่มของทั้งไข่หวานทั้งของปูนิ่มมาผสมรวมกันแล้วรสชาติมันออกหวานอ่อนๆอมด้วยเค็มนิดๆความรู้สึกถึงปูนิ่มไหมรู้สึกนิดเดียวมาดู sashimi ต่อนะครับเขามีเลมอนมาตรงนี้ด้วยแต่แต่นิดนึงแล้วกันนะฮะอันนี้คือซาบะลนไฟนะครับ เสิร์ฟมาครึ่งตัวงี้อืม พอเขาร่นไฟมาเนี่ยมันทำให้เนื้อค่อนข้างแห้งรสชาติออกไปทางเค็มนำเป็นหลักค่อนข้างเค็มเลยแหละเนื้อค่อนข้างแห้งกว่าซาบะดองโดยทั่วไปแต่การที่เขา burn มามันก็ทำให้มีกลิ่นหอม นี่คือกุ้งแช่เบียร์ เดี๋ยวลองชิมละกันนะครับเขาเอาหางออกให้แล้วด้วยเห็นไหม
แล้วจิ้มกับซีฟู้ด
อืม คนกินเบียร์น่าจะชอบคือกินเบียร์แรงมากมากๆคือเข้าไปรู้สึกเลยเนื้อกุ้งกับเนื้อปลาหมึกอ่ะมีความสดใกล้เคียงกันเลยคือ เด้งกรุบกุ้งตัวใหญ่เลยนะถ้าถ้าเห็นเนี่ยดูดิกุ้งตัวใหญ่เลยนะมันเป็นความรู้สึกมีเมือกนิดนึงเพราะว่ามันเป็นกุ้งดิบเลยคล้ายๆคล้ายๆกุ้งคล้ายๆกุ้งแช่น้ำปลาแต่คราวนี้เขาแช่เบียร์มาแต่ส่วนตัวไม่ไม่ไม่ชอบเพราะว่าไม่ได้ชอบดื่มเบียร์แต่ละคนดื่มเบียร์เนี่ยเมนูเนี้ยผมว่าชอบแน่นอนดูซูชิกันดีกว่าเราเริ่มจากซูชิปลาไหลนะครับหรืออุนางิเป็นปลาไหลแบบบางโอ้ยข้าวที่นี่เขาเล็กน่ารักมากแต่เป็นปลาไหลที่ค่อนข้างบางดูไม่ค่อยเหมือนอุนางิแต่ข้าวเล็กดีนะข้าวเล็ก ข้าวดีไม่เละมากเกาะตัวกันแน่นแต่ไม่ถึงกับเป็นเม็ดมากมีรสชาติอมเปรี้ยวหน่อยๆตัวอุนางิก็เป็นซอสหวานๆซอสคาบายากิหวานๆละลายหายไปเลยนี่คือซูชิเนื้อสไลด์ burn ไฟมา เขาจะ top ด้วยไข่กุ้งนะครับแล้วก็ราดซอสมา อืม อืม อืมอืม เราได้กลิ่นหอมตอนที่ซูชิอยู่ตรงเนี้ยยังไม่เข้าปากเลยกลิ่นหอมมันพุ่งออกมาเลยอะพอเข้าไปแบบซอสก็จะเป็นรสชาติอมเปรี้ยวเนี่ยแล้วก็ผสมหวานเนื้อนุ่มมากนุ่มมากแทบละลายในปากเลยเนื้อดีจริงแล้วก็ไม่มีกลิ่นสาบอะไรเลยคือแบบเนื้อโอเคซอสโอเครสชาติเข้มข้นนี่คือคานิมิโซะ เขาจะมาเป็นกุงคังแบบนี้ ข้าวอยู่ตั้งแต่นิ้วโป้งเล็บนิ้วโป้งเราลงไปถึงข้างล่างนะนอกนั้นจะเป็นตัวคานิมิโซะหมดเลย อืม ให้เยอะจริงรสชาติออกเค็มแต่เค็มไม่มากไม่ไม่ได้เค็มปี๋ตัดกับความเปรี้ยวของข้าวข้าวค่อนข้างเปรี้ยวชัดเลยแหละกินคู่กับซอสหวานๆรสชาติข้าวก็ออกคานิมิโซะความหอมของมันปูไม่ได้มากเหมือนกินแบบที่มาบนกระดองแต่ยังหอมอยู่
ยืดหยุ่นแต่ไม่เท่ากุ้งตัวใหญ่เมื่อกี้กุ้งแช่เบียร์นี้ อันนี้มันจะหนึบหนึบน้อยกว่า แล้วก็มีรสชาติหวานที่ชัดเจนพุ่งออกมาเลย ทันทีที่แบบเรากัดลงไป ตัวข้าวสำหรับเมย์เมย์ว่ามันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะ
salmon ยำไทยหั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่ อืมกลิ่นตะไคร้ขึ้นมาชัดมากตามด้วยความเผ็ดอ่อนๆเป็นยำที่กลิ่นเครื่องชัดส่วนน้ำยำของที่เนี่ยรสชาติที่นำคือรสชาติหวาน เปรี้ยวน้อยอันนี้เขาเขียนว่าหมึกสายวาซาบิมันก็คือทาโกะวาซาบินั่นเองนะครับ รสชาติวาซาบิดองเค็มชัดเจน ขึ้นมาเข้มข้นตัวปลาหมึกกรอบมากหอมวาซาบิ หอมแต่ไม่ได้ขึ้นจมูกมากนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของวาซาบิดองความฉุนมันจะลดน้อยลงนี่คือเมนู okami วันตันไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรลักษณะนี้จะเป็นกรอบๆไอ้นี่จะเป็นเหนียวๆไอ้นี่เหมือนน้ำสลัด เรากินไงอ่ะบนกับล่างเหมือนกันเนาะเอาไปคนละแผ่นแล้วกัน อืม กรอบหวานข้างบนเป็น salmon เนาะไอ้ตรงซอสสีส้มๆอ่ะจะมีความเผ็ดอ่อนๆคล้ายๆเมย์บอกว่าเป็นเหมือนซอส spicy ส่วนเหลืองๆเนี่ยจะเป็นรสชาติหวานแปลกๆดีอ่ะ แต่ดีนะเมนูเนี้ย อันนี้คือโรหมึกสายเขาจะทำแบบเนี้ยแล้วก็เอาหมึกหั่นมาข้างบนนะครับหั่นมาให้เมนูเนี้ยถ้าเป็นราคาสามร้อยห้าสิบเนี่ยข้าวห่อสาหร่ายตรงกลางก็จะมีไข่หวานแล้วก็ปูอัดปลาหมึกเขาจะเคลือบซอสอะไรมานิดหน่อย มีความเหนียวๆของสาหร่ายอันเนี้ยพอเข้าปากอ่ะมันได้กลิ่นหอมของผักอ่ะเยอะมากเลยนะ อันนี้คือสเต็กเนื้อมันมีสองเมนูนะมันจะมีสเต็กเนื้อกับเนื้อเทปันนะไม่เหมือนกันอันนี้เป็นสเต็กเนื้อนะฮะโอ้ดูดิเอาตะเกียบไปเนี้ยค่อนข้างนิ่มเลยอะ นุ่มนะแต่ไม่ถึงกับละลายเคี้ยวไปไม่ค่อยได้มีมันแทรกเท่าไหร่เป็นเนื้อลีนๆเลยนะฮะ บางชิ้นก็มีมันแทรกชิ้นที่มีมันเคี้ยวขาดยาก รสชาติจะเค็มอ่อนๆมีความหอมเครื่องกระเทียมเครื่องเทปันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต่างกับเทปันยังไงนะ เห็ดเข็มทอง ให้มาเยอะเหมือนกันนะให้มะนาวมาด้วยบีบนะ ดึงดึงดึงแบบเห็ดเข็มทองพอบีบมะนาวอมเปรี้ยวนิดนึงอ่ะแล้วมีรสหวานอ่อนๆนี่คือแมงกะพรุนเสียบไม้ย่าง เสิร์ฟมากับน้ำจิ้มซีฟู้ด อืมกรอบเด้งมากเหมือนกินในเนี่ยเลยหอยแครงญี่ปุ่นอ่ะ นี่คือเมนูกินเล่นอีกอันหนึ่งนะฮะเป็นหนังปลา salmon ทอดเขาจะคลุกแป้งหน่อยๆด้วยไม่ได้ทอดเลยเห็นปะ กรอบเลยอะไม่อมน้ำมันนะครับแต่มันกรอบไม่สุด เหมือน เหมือนกรอบแบบด้านๆนิดนึง ตัวซอสเป็นซอสหวานๆ คล้ายๆเทอริยากิแต่ไม่ใช่นะถ้าให้สรุปนะครับร้านเนี้ยคือเป็นบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นราคาห้าเก้าเก้าบวกถ้าจ่ายเงินสดแต่ถ้ามาปกติเนี่ยเป็นบัตรเครดิตจะหกสี่เก้าแต่เนี้ยเขามีโปรถ้าเป็นบัตรเครดิตเครือกรุงศรีอะเรามาเจอโปรพอดีภายในสามสิบเมษายนเนี่ยบัตรเครดิตก็จะราคาเท่าเงินสดแล้วก็ถ้ามาสองคนเนี่ยเกินพันก็ได้ cashback ด้วยหนึ่งร้อยคือส่วนตัวรู้สึกว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็คือโอเคดีอาหารสดด้วยความคุ้มค่าคุ้มราคาไหมถือว่าผมถือว่าหลากหลายเลยคือทุกอย่างเขาทำสดผมว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สำหรับคนย่านเนี้ยไม่ต้องไปห้างมาร้านเนี้ยโอเคที่แบบเออใช้ได้เลยแต่ว่ารู้สึกว่าเห็นใน Facebook ก็รู้สึกเขามีสาขาอีกที่หนึ่งที่ศรีนครินทร์มั้งเขามีโปรด้วยเพิ่มเก้าสิบเก้าบาทต่อคนก็ได้เป็นบุฟเฟ่หอยนางรมเบ็ดเสร็จอะประมาณเจ็ดร้อยต่อคนเมนูที่ชอบที่สุดในร้านเนี้ยนะครับชอบข้าวตัง salmon ซอสทาท่าไม่มีที่อื่นก็สำหรับคลิปนี้นะครับปิดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตาม Channel laitang แล้วก็เจอกันทุกๆวันศุกร์ตอน ห้าโมงครึ่งอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ